ณ บัดนี้ครับ ยกที่หนึ่งหมวดดาราคนไหน ข้อแรก ดาราคนไหนวันนี้ไม่มา ขอตอบปันปัน ผิด ยอมก็ได้ เฉลย เจมส์จิรายุด จ้ะ ดาราคนไหนบอกเลิกแฟน วุ้นเส้น ผิด อ้ำ ผิด แล้วใครอ่ะ เฉลย ปูไปยา ไปเล่นตรงโน้นไป <laughs> ข้อที่สามนะ ดาราคนไหนมึนๆกับกลิ่นปาก โอ้ยากอ่ะ ตอบสิจ๊ะ ยอมก็ได้ เฉลย มาริโอเมาเรอ ดาราคนไหนร้องไห้แน่นอน แต้วนาคี ผิดอ๋อ นุ่นพิศวาส ดูละครเยอะนะเราอ่ะ อืม ดูทุกตอน เออ ผมว่าแต้วเล่นดีนะ นุ่นก็ดีนะ ไม่อยากให้จบเลยเนาะ กลับมาครับ sorry นะ เฉลยเลยครับ เฉลย ใหม่ดาวิกาโฮแน่
Okay. Yeah.
ยกที่สอง หมวดนักร้องคนไหน นักร้องคนไหนรอดจากน้ำท่วม ก็รอดหมดนั่นแหละผิด อ่ะเฉลยดิ เฉลย นัดมีเรือ โอ้ <laughs> นักร้องคนไหนเป็นเจ้าของโรงเรียน ครูอ้วน ผิด จียอน ผิด อ่ะยอม เฉลย โจ๊กสคู
Wow.
นักร้องคนไหนห้ามเดินชน คนนี้แน่นอน อุ้มลักขณาผิด แล้วใครละท่าน เฉลย ตั๊กแตนชลดา ก็แล้วแต่ นักร้องคนไหนไม่ทำงานวันจันทร์ ยากอ่ะ ยอมไหมอ่ะ ยอม เฉลย ประยุทธ์จันโทลา แบบนี้ก็ได้เหรอ จบไปแล้วนะครับสำหรับการดวลมุกของคู่แรก ชอบมุกของใคร กดโหวตได้เลยครับ ถ้าชอบมิสเตอร์ทรัมป์กดห้าแต่ถ้าชอบลุงตู่กดว้าว เชิญโหวตได้เลยครับ แชร์วนไป
Wow.